คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับยายบุญ
จ้า สวัสดีเวลา
วันนี้ผม100ทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมาตามตัวเลขให้ FC เนาะงวดที่แล้วกุมารทองให้2248เนาะแ
2248ไม่ลงเอา
ต่คนคงนึกไม่ถึงว่ามันจะเบิ้ลมา22เนาะ
จ้ะ
FC ก็คง เราก็ตัดให้แต่24กับ48เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ไม่ได้ตัดให้2248ด้วยกุมารทองพูดเนาะ
24มันออก52เนาะ
24มันก็ออก 52มัน
มันขึ้นแต้มหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันล่ะนี่
แต่ถ้าเอาไปก็ ซื้อขึ้นซื้อลงบางเนาะยายเนาะ
จ้ะ
วันนี้ผมเลยมาตามต่อทราบว่ายายเมื่อคืนฝัน
กุมารเขายังไม่ให้ ก็เอาเลขฝันไปก่อน
เอาเลขฝันไปก่อนกุมารให้แล้วก็มาตามเลขกุมารทองต่อเนาะ
ยาย จ้ะวันนี้เขาสงสัยเขาไม่ให้เยอะหรอกจะให้หางเดียวแหละ
งวดที่แล้วเขาก็ให้หางเดียวนะเขาให้ 092 9262แต่มันมา52เนาะยายเนาะ
หางเดียว เฉียดเฉียด
เสร็จ
แต่งวดนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ตัวไหน
แต่
เขายัง เขาว่าวันที่10เขา จะมาเขาจะลงให้ วันที่10เขาจะลงให้
ก็รอเลขกุมารทองรอไว้ก่อนเนาะถ้าซื้อเป็นงวดที่แล้วเราก็คงได้22กันเนาะ
22เขาบอก2248พากันไม่ลงเอา
2248 นั่นแหละวันนี้เลยตอนนี้ก็มาเอาเลขฝันยายก่อนเมื่อคืนยายฝัน
เลยฝัน เมื่อคืน
ว่ายังไงนะ
ยายฝันเมื่อคืนเนี่ยหลานชายมันพายายไปไหนไม่รู้ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ของตาเนี่ยแหละ ขี่ไปพอดีถึงตรงนั้นรถมันเลี้ยวลง
ตกทาง
ตกทาง เลี้ยวลงแล้วพอดีหัวมันก็ หันหน้าไปทางทิศเหนือหัวมันอ่ะพอดี
หัวรถนะ
หัวรถจ้ะ เด็กสองคนเนี่ยขี่กับยายเขาว่าโอ้ เอาทำไมเองขับรถ เป็นแบบนี้ล่ะเด็กสองคนก็ว่าแม่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเขาว่า
ครับ
ยายฝัน ไม่ยาวนะฝันแค่นี้แหละ
ฝันแค่นี้แล้ว ทะเบียนรถตัวไหนยาย
ทะเบียนรถ3870
3870ทะเบียนรถก็3มัน4ตัวเนาะ 3870แต่
4 ตัว 3870 แต่ละ
ยายชอบไหม
ยายซื้อ387
ตอนยายชอบ387
ตัด ถ้าใครชอบ3ถ้าใครชอบ8ก็3870ก็แล้วแต่ตัดเอา
ตัดเอาเนาะเพราะ ความฝันมันคือทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
3870
3870แล้ว
ยายก็ชอบ387
387
แต่ถ้าทุกคนจะชอบแบบไหนก็
แล้ว
แล้วแต่เรามาให้เป็นแนวทางนะยายเนาะ
แต่ ตัดเอา
ตัดเอา คือนี่คือยายฝันมันก็ได้เลขตัวนี้แล้วก็เลขที่บ้านยายก็
37
37แต่เห็นเด็กสองคนก็เด็กก็คือ1เนาะ
เด็กก็คือ1
แล้วก็สองคนก็12ใช่ปะ
1221
1221แล้วก็ถ้าเป็นเบิ้ลก็11เนาะยายเนาะ
11จ้ะ
ก็คงไม่มีอะไรหรอกเนาะ
แค่นี้แหละแค่นี้
คงจะมีแค่นี้แหละอ่ะ ยายถือให้ดูหน่อย
รอ
รอเลขกุมารทองก็ คงสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้าย
นี่คือเลขความฝัน
นี่ความฝันเนี่ยตัวนี้
ชอบตัวไหนเอาตัวนั้น
ถ้า FC ชอบก็ เอาถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
เราให้เป็นแนวทางเนาะ
ตัวเลขไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน
เราให้เป็นแนวทาง
ยายก็ไม่รู้แต่ยายแปลไม่เป็น
ครับ ก็ได้ตามตัวเลขตามทะเบียนรถ
เอาทะเบียนรถยายแปลไม่เป็นรถนั่นคือรถมอเตอร์ไซค์มันออกประจำ
มันออกประจำถ้าฝันเกี่ยว
รถคันนี้ ฝันเกี่ยว
มันก็ ทะเบียนรถก็3870เนาะยายเนาะ
3870
แต่ยายชอบก็387
ยายซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้387
ถ้าชอบเหมือนยายก็ตามถ้าไม่ชอบก็จับคู่เอาที่387 ทะเบียนรถนี่เนาะ
เดี๋ยว จับคู่เอาเอง
แล้วก็เลขที่บ้านยายที่
37
37แล้วก็เด็กสองคนที่แปลมา
เด็กสองคน
ก็
12
12กับ11เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ก็ให้ FC นำไปพิจารณาดูชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเพราะเรามาให้เป็นแนวทางเนาะยายเนาะไม่ให้มาเพื่อการงมงาย
จ้ะ ถ้า
ให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูเนาะก็คงไม่มีอะไรเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ขอให้ FC ทุกท่านโชคหมานกับตัวเลขที่ยาย
ขอให้ร่ำให้รวยปีใหม่แล้วจะถึงปีใหม่แล้ว
ก็ให้ร่ำให้รวยกัน
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อนี่ของยายซื้อ
โชคดีปีใหม่กันเนาะ
โชคดีปีใหม่
สำหรับคลิปนี้ผม100ทรัพย์นำโชคพร้อมกับยายบุญขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่กันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ